ปฐมบทแห่งทวยเทพเมโสโปเตเมีย ซิน บิดาแห่งดวงจันทร์ และความลับของกาลเวลา ในดินแดนทะเลทรายที่กลางวันร้อนระอุจนแทบจะเผาไหม้ทุกอย่าง ช่วงเวลาที่ล้ำค่าที่สุดของชาวเมโสโปเตเมียคือยามค่ำคืน และบนท้องฟ้าที่มืดมิดนั้น มีเทพเจ้าองค์หนึ่งที่คอยเฝ้ามองและนำทางผู้คนด้วยแสงสีเงินอันนุ่มนวล พระองค์คือผู้กำหนดวันเวลาและฤดูกาล เป็นต้นกำเนิดของปฏิทินที่โลกยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ตำนานก่อนนอนจะพาทุกคนไปรู้จักกับซิน หรือ Nanna มหาเทพแห่งดวงจันทร์ บิดาผู้สุขุมแห่งสภาเทพอนุนนากิ ชาวซูเมเรียนจินตนาการว่า ดวงจันทร์คือเรือกอนโดล่า หรือเรือทรงจันทร์เสี้ยว ที่เทพซินใช้พายข้ามมหาสมุทรแห่งท้องฟ้าในทุกๆคืน ซินเป็นเทพที่ได้รับความเคารพอย่างสูงมากในเมืองอู วิหารซิกกุแรตขนาดมหึมาที่ยังหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแก่พระองค์ พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงเทพแห่งแสงสว่างยามค่ำคืน แต่ยังเป็นเทพที่คอยบันทึกชะตากรรมของโลก ผ่านการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ จากเสี้ยวเล็กๆ สู่ดวงกลมโต แล้วค่อยๆ ดับลับไป เป็นวัฏจักรที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ในปกรณัมเมโสโปเตเมีย ซินมีความสำคัญในฐานะพ่อ พระองค์เป็นบิดาของเทพแห่งดวงอาทิตย์อย่างชามาช และเทพีแห่งความรักอย่างอิชทา นั่นหมายความว่าสำหรับคนโบราณ ดวงจันทร์มาก่อนดวงอาทิตย์ แสงสีเงินที่นุ่มนวลคือต้นกำเนิดของปัญญาและความสงบ ก่อนที่จะเกิดแสงแดดที่แผดเผา พลังของซินจึงเป็นพลังแห่งการบ่มเพาะ ความอุดมสมบูรณ์ และการเติบโตของฝูงสัตว์ โดยเฉพาะวัวที่เขามักถูกเปรียบเปรยว่า ดวงจันทร์เสี้ยวคือเขาของพญาวัวศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยปกป้องผืนหญ้าและน้ำค้างยามดึก สิ่งที่เทพซินมอบให้แก่มนุษยชาติและยิ่งใหญ่ที่สุดคือเวลา ชาวเมโสโปเตเมียสังเกตการข้างขึ้นข้างแรมของเทพซิน จนเกิดเป็นปฏิทินจันทรคติ การกำหนดวันพระ วันหยุด หรือฤดูกาลเพาะปลูก ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับจังหวะการเดินทางของเทพองค์นี้ ซิน คือความหวังของนักเดินทางกลางทะเลทราย เพราะแสงของพระองค์ทำให้มองเห็นเส้นทางโดยไม่ต้องกลัวความร้อน และพระองค์ยังเชื่อว่าเป็นผู้มอบนิมิตและลางบอกเหตุผ่านความฝัน ใครที่อยากรู้ถึงอนาคต หรือต้องการความสงบในใจ มักจะแหงนมองดวงจันทร์และอธิษฐานต่อเทพซินในคืนที่ฟ้าเปิดเสมอ เทพซินคือความสงบที่แทรกซึมอยู่ในความมืด เป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกการสิ้นสุดคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ เช่นเดียวกับดวงจันทร์ที่มืดดับแล้วกลับมาสว่างได้อีกครั้ง ในตอนหน้าเราจะไปพบกับมารดาผู้ให้ชีวิตองค์สุดท้ายในเซตนี้ สตรีผู้ร่วมปั้นดินเหนียวให้กลายเป็นลมหายใจ และเป็นผู้ที่เทพเจ้าทุกคนต้องก้มหัวให้ ในฐานะแม่ผู้ให้กำเนิด นินฮูสัก มารดาแห่งแผ่นดิน เรื่องราวของหยาดเลือดและดินเหนียวจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาด สำหรับคืนนี้ ขอให้แสงจันทร์ของเทพซิน กล่อมคุณให้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myths ตำนานก่อนนอน